สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มากินอาหารญี่ปุ่นอีกแล้ว <laughs> คิดอะไรไม่ออกก็อาหารญี่ปุ่นช่วงนี้กำลังบ้าอาหารญี่ปุ่นนะคะเอามาดูกันสิวันนี้ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนนะ เอาเพื่อนๆมากินอาหารญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะมีอันนี้จะเป็น hand roll นะคะ ซูชิเหมือนเดิม มิโซะซุป ขนมจีบ อันนี้ กุ้งเทมปุระเหมือนเดิม แล้วก็จะมี คออันนี้เป็นคอปลาแซลมอนค่ะอืมมากินกันเลยนะ ทำไมเราต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยเนาะมากินกันเลยนะ อ้าวมาเลยจ้า อ้าวเอาให้เห็นนะให้เห็นอาหารด้วยนะคะ อันนี้นะคะบอกเลยว่าเรามีไอ้นี่จ้า เรามีซอสอันนี้นะคะเราก็จะราดไปที่ ปลา คอปลาแซลมอน ไม่ใช่พุงปลานะวันนี้เป็นคอ ไม่ได้สั่งพุงอ้าวอันนี้นะคะ เดี๋ยวมากินกันแล้วก็ เทมปุระก็ เพื่อนๆคงเบื่อแล้วล่ะเห็นเรากินบ่อยจัด วันนี้เราก็สั่งพุงปลามาบ้างจะได้ แบบเปลี่ยนไปบ้างอะไรเงี้ยไม่ไม่ซ้ำซากนะคะ แล้วก็อันนี้ มัน Delivery มามันก็เลยเละหน่อยเนาะ นี่นะคะก็จะเหมือนเดิม มี ซูชิปีกนกอันนี้เป็น spicy tuna นะคะอันนี้เป็น ปลาไหล แล้วอันนี้ก็เป็น snapper นะคะเอามากินกันเลย เอานะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบ hand roll ค่ะเป็นแบบ ข้าวห่อสาหร่ายแต่เป็น แบบนี้ นะคะ เราก็จะมากินกัน อันนี้ก็ขนมจีบ แต่เราไม่ได้เลือกจีบกุ้งนะคะ เพราะว่าพักนี้กินอาหารทะเลบ่อยมันคัน ก็เลยเลือกขนมจีบหมูมานะคะ อ้าวน้ำจิ้มอันนี้ขนมจีบหมู เทมปุระมานี่เจ้า มิโซะซุปเดี๋ยวค่อยกิน โอเค เขาให้ไอ้นี่มาป่ะเดี๋ยวนะ เรามีตะเกียบของเราเองนะจ๊ะ แต่เขาก็ให้มาแหละ อ้าว ไปไหนแล้วเนาะ ไปไหนแล้วนะ เออ เอาอันนี้ เอาอันนี้มาใส่ไอ้นี่ ใส่ซอส ใส่ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งรำคาญนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญนะจ๊ะ เอารวมมาอย่างนี้เลยง่ายดิอ่ะเออ อ้าว แต่กำลังคิดว่าของที่เราสั่งไป เราว่าเราสั่งอันนี้ไปสองอันนะ เป็นทูน่าอันนึงแล้วก็ crab meat อันนึง ทำไมได้มาอันเดียวไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปดูที่สั่ง อย่างนี้แหละ ร้านบางทีเราก็เวลาสั่งของก็อาจจะแบบว่าเกินบ้างขาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาจ้า อืม วาซาบิมา เอา ทำไมมันวุ่นวายจังวะวันนี้ <laughs> วุ่นวายจริงๆไก่แค่วางของเนี่ยอ้าว วาซาบิมาเจ้า เออ ใส่ไปเลย อ้าว เริ่มจากอะไรก่อนดี เราจะเริ่มจากขนม ขนมจีบก่อนเนาะ เอามา มากินกันค่ะ อันนี้จะเป็นขนมจีบหมู อืม ธรรมดา ก็ไม่ได้อร่อยเลยมาก ธรรมดา ขนมจีบหมู เพียงแต่ว่า เราอยากกินแค่นั้นเอง ขนมจีบหมูแล้วก็ มากินคอปลาก่อน คอปลาแซลมอนจ้า เดี๋ยวนะ เห็นบ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หยดหยดหยดย้วยย้วย อืม ใส่นี่เยอะไป ใส่ซอสเยอะไป เอาไว้นี่เอาบีบมา คอปลาแซลมอน อืม เยิ้มๆ บีบมะนาวไปก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหกแม่ขา อืม ใช้มือเลย ตะเกียบหล่นไปแล้วใช้มืออ่ะ อืม ใช้มือ ตะเกียบหล่นอ่ะ เอาไงดีเดี๋ยวก่อน อืม อืม เอาตะเกียบของเขาก็ได้ เขาก็ให้มาอืม อืม กินอันนี้ก่อน อันนี้นะคะจะเป็นอ่าเราสั่งเป็นสไปซี่ปลาทูน่ามานะคะ แต่จริงๆเราเราสั่งสองอันนะสไปซี่ปลาทูน่ากับ crab meat แต่ทำไมได้อันเดียวไม่รู้ อืม เต็มปากเต็มคำทูน่า แต่มันก็ไม่ spicy หรอก มันบอกว่า spicy แต่ก็ไม่อ่ะ อืม อืม ให้ไอ้กระดาษ มาเยอะมาก <laughs> ติดปาก <laughs> ให้กระดาษมาเยอะมากปกตินะ ร้านทั่วไปนะ ปกติร้านร้านทั่วไปเขาจะให้กระดาษมาแค่แผ่นเดียวแค่นั้นอ่ะ ไม่ให้มันต้องสี่ห้าแผ่น เอาจ้า มากินกันค่ะเอาถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บนะไปเอาไอ้ช้อนมากินมิมิโซซุปด้วยดีกว่าเนาะ ไปเอาช้อนมา กินมิโซซุป มิโซซุปก็วุ่นวายอีก เอากินอันนี้ก่อนเดี๋ยวมิโซซุปทีหลัง ตักนี่เลยจ้าแบบนี้เลย มาค่ะ อืม เต็มปากเต็มคำ เติมนี้เข้าไปก็จุกแล้วเนี่ย อืม ชื่นใจ อืม ถ้าไปกินที่ร้านนะ แนะนำ อย่าสั่งแฮนโรลนี้นะ สั่งได้แต่อย่าเยอะ มันอิ่มเร็ว จริง มันอิ่มเร็ว เพราะว่า ข้าวเยอะแล้วก็ ไส้ข้างในเยอะ อ้าว เทมปุระจ้ะ โอ้ ดูแป้งเขา ร้านนี้คนละร้านกับเมื่อวันก่อนที่เราสั่งนะ อืม ไม่อร่อย น้ำจิ้มเทมปุระร้านนี้ไม่ ร้านนี้ไม่อร่อย อีกร้านนึง สองร้านอร่อย ร้านนี้ไม่อร่อย ไม่ผ่าน น้ำจิ้มเทมปุระไม่ผ่าน โอเค อันไหนก่อนอ่ะ อันนี้อ่ะ มาเจ้า งงอ่ะ ทำไมสั่งของร้านนี้ชอบให้ขาด จริง เอามาค่ะ แล้วโอ้ยหลุดอ่ะ แล้วร้านนี้ดูดิ ไม่บ้าง ปลาเปอร์บาง ใช้มือเลยอ่ะ มาจ้า อืม เนื้อ อืม คอปลาแซลมอน อืม มากลางวัน น้ำจิ้มเทมปุระ น้ำจิ้มไม่อร่อย เอาอันนี้บ้างปลาไหล ใช้มือเลย ข้าวมันหลุดลุ่ย อืม ดูดิว่าปลาไหล อะไรยังไง อืม ปลาไหลพอได้ อืม แท้อันนี้มันดิ มันมันเยิ้มๆ อืม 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 คล้ายๆเอ็มพุงปลา เอาต่อไปอันนี้ สไปซี่อ่ะ อืม อืม มาจ้า มากินกันค่ะ ซูชิ อืม อืม อืมอร่อย อันนี้เผ็ดอร่อย อืม อืม เผ็ดอร่อย อันนี้โอเค อืม อืม ขิง ขิงเจ้านี้ไม่น่าจะอร่อยเหมือนเจ้านู้น ลองดู อืม ขิง อืม ใช้ได้ เผ็ด อืม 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 มิโซะซุป อืม มิโซะซุปมาเจ้า กินของเดิมๆน่ะ ใหญ่ไปไหนเนี่ย ปกติมิมิโซะซุปมันจะเป็น เล็กๆ เจ้านี้ให้เยอะ แต่มันถูกอะเนาะ อืม มีอะไร มีแค่แบบ ผง ผงมิโซะ หรือว่าน้ำมัน หรือว่าที่ ที่เป็นคล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคล้ายๆเป็นน้ำไอ้สีแดงๆเผ็ดๆอ่ะ แต่อันนี้เป็น เต้าหู้ ถูก ต้นทุนถูก อ้ามมากินต่อค่ะ อืม อะไรต่อดี อ้าว อันนี้ละกัน อืม ไว้แม่หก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  อืม เนี่ย พอไม่รู้จะกินอะไรก็กินอาหารเวียดนาม อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น วนไปวนมา หืม ขึ้น ต่อ อืม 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 มันมันเยิ้มๆ อืม คำสุดท้ายแล้วนะ ไปแล้ว เอานี้ก่อน คำสุดท้ายอร่อย เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ใส่หน่อย อืม อันนี้อร่อยเพราะมันเผ็ดดี เละแล้ว เป็นการกินซูชิที่เละที่เละที่สุด อืม อืม จบเหลิเกเลิกแค่นี้นะคะ บายค่ะ